คำถามคุณพอลลี่นะครับผมก็เข้าไปดูช่องมาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยปัญหาคือไม่รู้จะหารายได้ยังไงใช่ไหมครับคลิปที่ได้ล้านวิวอะครับคลิปเบาหวานนะครับแสดงว่าคนชอบเรื่องเบาหวานนะครับคนสนใจเรื่องเบาหวานนี่เนี่ยนะครับเราจะโฟกัสยังไงดีคนเป็นเบาหวานเนี่ยนะครับก็มีสองประเภทด้วยกันนะครับอย่างแรกเลยก็คือยังไม่รู้ตัวว่าจะเป็นเบาหวานนะครับอีกแบบนึงก็คือเป็นเบาหวานอยู่แล้วเราจะดูแลยังไงดีนะครับก็ลองเลือกดูครับว่าเราจะเลือกคนกลุ่มไหนดีนะครับพอเราเลือกได้แล้วนะครับเราก็โฟกัสไปอย่างเช่นนะครับคนที่ยังไม่เป็นเบาหวานแต่ว่าเสี่ยงจะเป็นเบาหวานมันมีสินค้าหรือว่าอาหารเสริมอะไรก็ตามนะครับที่จะมาช่วยป้องกันอะไรได้บ้างนะครับดูแลสุขภาพนะครับเราสามารถให้บริการให้คำปรึกษาว่าเออป้องกันนะครับการกินอาหารอะไรบ้างนะครับเราจะอาจจะขายเมนูนะครับเป็นปิ่นโตส่งไปที่บ้านแบบนี้นะครับหรือว่าเขียนสูตรอาหารหรือว่าทำเป็นวิดีโอนะครับคอร์สสอนให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพออกกำลังกายอะไรที่มันป้องกันเรื่องของเบาหวานนะครับส่วนในส่วนของคนที่เป็นแล้วเราทำยังไงดีนะครับคนที่เป็นแล้วเนี่ยนะครับเราก็ลองดูว่าอุปกรณ์อะไรที่มาช่วยเหลือให้เขานะครับป้องกันในเรื่องของการไม่ให้มันหนักกว่าเดิมนะครับจะทำยังไงให้สุขภาพมันดีขึ้นนะครับก็ต้องบอกตามตรงว่าผมเองก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องเบาหวานเฉยๆแต่ผมแชร์เป็นไอเดียนะครับว่ามันประมาณนี้ก็คือโฟกัสกลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจนก่อนแล้วลองไปดูว่านะครับเราสามารถให้ความรู้อะไรให้เขาได้บ้างและมีสินค้าหรือว่าบริการอะไรที่จะมาสนับสนุนคนกลุ่มนั้นได้บ้างนะครับก็ลองดูนะครับมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์บอกผมได้ครับ